อัปเดตสำหรับคนที่ลงทะเบียน Digital Wallet บนแอปทางรัฐไม่สำเร็จ ต้องทำการแก้ไขข้อมูลมาทำตามขั้นตอนนี้ได้เลย ให้ทุกท่านเปิดแอปทางรัฐ
จากนั้นเลือกปุ่มเข้าสู่ระบบ กดที่ปุ่มสมัครสมาชิก จากนั้นเลือกที่สมัครด้วยบัตรประชาชน จากนั้นอ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขความเป็นส่วนตัว ทำเครื่องหมายถูกที่ช่อง ฉันยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข และกดปุ่ม ยอมรับ อ่านข้อแนะนำในการถ่ายรูปหน้าบัตรประชาชน จากนั้นกดปุ่ม เริ่มถ่ายรูปหน้าบัตร วางบัตรประชาชนของท่านให้อยู่ในกรอบ จากนั้นกดปุ่มสีขาวเพื่อถ่ายรูป กรอกข้อมูลของท่านให้ถูกต้อง เลขบัตรประชาชน เลขหลังบัตรประชาชน คำนำหน้า ชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด แล้วกดปุ่ม ยืนยันตัวตน อ่านข้อแนะนำในการสแกนใบหน้า แล้วกดปุ่ม เริ่มยืนยันตัวตน จัดวางใบหน้าของท่านให้อยู่ในกรอบ ระบบจะทำการประมวลผลการสแกนใบหน้าของท่าน จากนั้นตั้งชื่อบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่าน แล้วกดยืนยัน ทำการตั้งค่า PIN code 6 หลัก และยืนยัน PIN code ของท่าน เปิดใช้งานการสแกนใบหน้า หรือสแกนลายนิ้วมือของท่าน เพื่อความสะดวกในการเข้าใช้งาน การสร้างบัญชีสำเร็จ จากนั้นสามารถเริ่มใช้งานแอปทางรัฐได้ทันที โดยกดที่ปุ่ม เริ่มใช้งาน
สำหรับผู้ที่ลงทะเบียน Digital Wallet เรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกดปุ่ม ลงทะเบียนรับสิทธิโครงการ
จากนั้นกดยืนยันเบอร์มือถือของท่าน กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือของท่าน แล้วกดปุ่ม รับรหัสทาง SMS OTP กรอกรหัส OTP ที่ท่านได้รับ แล้วกดยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือ ท่านยืนยันตัวตนสำเร็จแล้ว สามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่าน Digital Wallet บนแอปทางรัฐได้ทันที กดปุ่มตรวจสอบสถานะ จากนั้นกดอนุญาต ระบบจะแสดงสถานะการลงทะเบียน Digital Wallet ของท่าน หากอยู่ในขั้นตอนที่ 3 แล้ว ถือว่าระบบได้รับการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้ว รอติดตามผลการรับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 22 กันยายนเป็นต้นไปได้เลย